สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถ Koenigsegg Regera กันอีกเช่นเคยเนาะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเคยรีวิวไปแล้วจะรีวิวซ้ำกันทำไม ผมบอกกันเลยว่าคันนี้เนี่ย เป็น Koenigsegg สีแดงนะครับคันที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นสีขาวตุ่นๆนะเป็นงานของ GT Spirit นะครับเป็นงาน packaging ใหม่ของตอนนั้น มาวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวของฝั่งของ Auto Art กันบ้างนะ ตอนคือถ้าคนไหนติดตาม Channel Theycallmepete มานานเนี่ยจะรู้ว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อโมเดลรถ รุ่นซ้ำกัน <laughs> ถ้าเป็น1:18นะจะไม่ซื้อรุ่นซ้ำกัน นะครับเพราะว่า1คือ1:18ราคามันแพงกว่า1:64อยู่แล้วนะครับเลยก็ไม่ค่อยซื้อซ้ำกันแต่ถามว่าทำไมคันนี้ถึงซื้อซ้ำ พอดีสีคันนี้มันสวยมากนะครับมันสวยแบบตะโกนอ่ะคืออันนี้ส่วนตัวนะแล้วก็ ทางคุณยายเนี่ยชอบโมเดลคันนี้เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับคุณยายผมก็เขาชอบโมเดลแบบสีแป่นๆทรงสวยๆซึ่งคันนี้บังเอิญไปถูกตาเขานะครับเขาเลยก็แบบ ผู้บิวผมอยู่ตอนแรกอะผมดูคันนี้ตั้งแต่กันยายนปี66แหละนะครับดูแล้วก็ไม่เอาตอนนั้นพีเนี่ยไปเอา Lamborghini Centenario นะครับก็คือคันที่ป้าซื้อให้ตอนวันเกิดนะไอ้คันนี้ผมเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วก็ ผ่านไป 4-5 เดือนนะครับเดือน9ก็มาเดือน12แล้ว ก็ยังไม่ซื้อนะครับยังไม่ซื้อสักทีแล้วก็ยายก็พูดบิวตั้งนานว่าเนี่ยซื้อสี่ซื้อสี่นะครับเราเลยก็ซื้อก็ซื้อนะเลยก็ได้มานะสำหรับเจ้าโมเดลรถคันนี้นะครับโอเคงั้น เราไม่พูดอะไรมากนะ ลืมบอกไปถ้าคนไหนดูเฟซน่าจะเห็นแหละนะครับว่าผมโพสต์รูปคู่กับยายอยู่นะครับในเฟซกับ Instagram ถ้าคนไหนติดตามนะ โอเคกลับเข้าเรื่องนี่คือตัว packaging นะ <laughs> เราตัดบทกันแค่นี้เลยนะครับโอเค packaging กล่องก็ไล่เฉดเลยนะครับเป็นจากสีดำหรือน้ำเงินเข้มเนี่ยไล่มาเป็นสีน้ำเงินนะมีเขียน Auto Art นะครับ เมื่อเรามามองดูด้านข้างก็จะมีโลโก้ Koenigsegg Regera นะ Auto Art เหมือนกัน ด้านหลังก็ Auto Art นะ ด้านบนเป็นสีดำเงาสนิทนะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่า www.autoartmodel.com นี่นะก็เป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ตรงนี้ก็จะเขียนเหมือนกันนะครับแต่แค่เพิ่มเข้ามาว่าเป็น1:18 เป็น Koenigsegg Regera Candy Red นะสีนะครับ โอเคแกะกันเลย นะเราแกะฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ยอมรับว่าคันนี้ผมเห็นมา 2-3 รอบแล้ว <laughs> จริงแกะคือเคยแกะมารอบนึงแล้วนะครับตอนที่อยู่ร้านตอนที่ผมคือตอนนั้นร้านเขาเปิดให้ผมดูตอนช่วงกันยา นะเลยแบบสวยจริงคันนี้แล้วก็ เดือน12ตอนซื้อเนี่ยก็แกะเช็คอีกรอบนึง พอกลับมาบ้านเปิดให้ยายดูอีกรอบนึงนะครับมาวันนี้คือแกะออกจากกล่องจริงๆแล้ว <laughs> นะ อันนี้นะครับก็จะมีพวกแบบ วิธีการเปิดนะวิธีการไขน็อตนะครับก็ถือว่าดีซึ่ง การเปิดคันนี้มันเปิดแบบแปลกๆนะคันนี้คือมันเปิดได้เยอะมากนะผมขอเปิดไอ้นี้ดูแล้วกันเพราะว่า ไม่งั้นงงแน่นะครับนี่ เนาะ นะครับอย่างแรกคือดูโฟมกันก่อน <laughs> เราจะรีวิวตั้งแต่ตรงนี้เลยตรงนี้เขียนว่า1:18เนาะ Koenigsegg มีหลังคาให้ด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้เปิดประทุนได้นะว้า นะ โอเค เราเปิดกันเลย นี่คือสีนะ มันสีคือถ้าหลายคนนึกภาพไม่ออกนะถ้าคนไหนเคยเห็น โมเดลรถ Tesla Roadster สีแดงอะที่เป็นตัว2020อะเนี่ยสีคล้ายๆกันเลยนะครับผมว่านี่ เป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวขอใส่อย่างนี้ก่อน นี่นะครับด้านหลังด้านล่างเป็นอย่างนี้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมแกะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนแกะเสร็จเลยไป นี่นะครับเราแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเจ้า Koenigsegg คันนี้ นี่ดูสีสิสีสวยมากนะครับสำหรับเจ้าโมเดลคันนี้แล้วก็นี่ด้วยแล้วก็มีหลังคานะครับเราก็สามารถ วางไว้ซึ่งมันจะเป็นล็อกเหมือนเป็นแม่เหล็กนะครับเห็นไหมมันจะมีเป็นแม่เหล็ก นี่ นะแล้วก็ไปวาง นี่นะครับ ปึ๊บ นี่สวยเลยนะครับแล้วก็เราก็จะเอาออกเนี่ย มันจะมีวิธีอยู่นะครับเดี๋ยวเขาเปิดประตูกันนะ นี่นะครับ เอาออกก็อย่างนี้ได้นะ แล้วก็กระจก เราต้องใส่เองนะไม่ใช่มันไม่มีนะครับเราต้องใส่เองซึ่งเดี๋ยวเราใส่แล้วกัน ลืมเลยว่ามันมีกระจกนะครับกระจกมันไม่ได้หักนะคุณผู้ชมนี่นะเห็นไหมมันจะมี กระจกมาให้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าถ้าใส่เนี่ยอาจจะหักเพราะว่า Koenigsegg กระจกมันขามันเล็กนะเอาจริงๆอันนี้ต้องขอใช้กรรไกรนะผมกลัว ฉีกแล้วมันไปโดนกระจกแล้วกระจกหักนะครับอันนี้ยุ่งเลยนะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับกระจกนี่ให้มา4บานนะเราเป็นเล่นคือให้ spare ด้วย นะครับเกิดอันนึงหายจะได้แบบมีกระจกแบบนี่นะครับซึ่งเราแค่ใช้แค่2ก็พอแล้วเนาะ นะ อยู่ฝั่งเดียวกันไป โอเค รีวิวได้อย่างสมบูรณ์แล้ว นี่นะจะเป็นเจ้าของตัวโมเดลรถ Koenigsegg คันนี้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัว ด้านหน้าก่อนเลยละกันด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Koenigsegg ไฟนะก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีขีดลายคาร์บอน Kevlar นะยาวอย่างนี้เลย นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือแล้วก็มีเก็บลวดลายคาร์บอน Kevlar ด้วยนะ เห็นนะ เก็บรายละเอียดได้ดีมาก ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ ล้อแม็กนะครับ มีเก็บรายละเอียดยันยาง ยางเขียนเลยว่ามิชลิน ถ้าเห็นนะมิชลิน เป็นรุ่น Pilot Super Sport อู้เก็บรายละเอียดรุ่นนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นลายแบบคาร์บอน Kevlar แล้วก็แคลิเปอร์เบรกเป็นสีแดง จานเบรกใหญ่มากนะ แล้วเวลาหมุนเนี่ย จานเบรกหมุนด้วยเห็นนะ นี่รายละเอียดนะ ตรงนี้เขียนว่า Regera นะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็เขียน Koenigsegg Regera เหมือนกัน และแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย สกีที่แบบมีสกรีน Regera ใช่ปะเป็นคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะ แล้วก็ไฟเบรกอะไรอย่างนี้ น่าจะนะครับ แล้วก็ ท่อไอเสีย นะ คือท่อใหญ่นะ แต่พอส่องไปข้างในอ่ะ มันเป็น3ท่อนะครับ <laughs> ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะ เมื่อเรามามองดูด้านข้าง ก็เป็นอย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง ด้านบนก็จะมีโลโก้ผีของทาง Koenigsegg อยู่แล้วนะครับ นี่เพราะ Koenigsegg จะใช้โลโก้ผีอยู่แล้วไง นี่นะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านล่างก็เป็นอย่างนี้เลยเขียนว่า Auto Art นะ 1:18 Koenigsegg Regera นะ Crafted in China นะครับ ก็เขียนง่ายๆว่า Made in China แหละ นี่ แล้วก็ Koenigsegg Automotive AB นะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายคาร์บอน Kevlar หมดเลยนะครับ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะ โอเค งั้นคันนี้เนี่ย เปิดข้างหน้าได้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้านี่ถ้าเปิดจำได้ว่าถ้าเปิดทีนึงมันเปิดยกยวงเลยมั้ง <laughs> นะเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวขอดูคู่มือนะครับ ตรงนี้เป็นลายคาร์บอน Kevlar นะ เห็นนะ เดี๋ยวผมให้ดู detail ก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ดูหลังคาด้วยนะ เพราะเขามีหลังคาแยกมาให้ แดงสวยงามอร่ามเลย นี่ ด้านหลังหูยด้านล่าง ไม่ใช่ด้านล่าง ด้านหลังถูกฮะ เขียนรายละเอียดดีมากนะ ตรงนี้ทำเหมือนเป็นลายคาร์บอนด้วยนะเห็นปะ เป็นโมเดลรถคันแรกๆเลยที่ซื้อมาแล้วต้องดูคู่มือว่ามันเปิดยังไง นะ หนึ่งเลยก็จะมีพวกเป็นวิธีอะไรอย่างนี้ นี่อ๋อเนี่ยด้านหน้า Open เอาเล็บไปตรงนี้นะ เอานี่กี่ได้แล้วไม่ได้เลย นี่ แล้วก็ต้องดึงขึ้นมาหามือนิดนึง ดึงอย่างนี้นะครับ นี่ โอ้โห เปิดอลังการมากนะคุณผู้ชมเห็นปะแล้วก็ลืมบอกไปว่าตรงนี้เป็นลายคาร์บอน Kevlar ยิงยาวถึงข้างหลังเลยนะครับ นี่ เอามาดูชัดๆ สังเกตว่าจะมีรายละเอียดของตัวโช้คอัพนะ นี่แล้วก็ยืดได้ ถือว่าเรื่องที่ดีนะครับ คุณพี่ฮะ กว่าจะเปิดได้นะคุณพี่ <laughs> ช่วยรบกวนเปิดนานนิดนึงนะ นี่เดี๋ยวเราดูอย่างนี้ก่อนเลย ตรงนี้กล้องไม่โฟกัสอีก มีลายคาร์บอน Kevlar ด้วยเห็นปะโอ้โหสุดๆนะครับ ภายในรายละเอียดเก็บถือว่าได้ดีนะ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลย ภายใน เปิดเห็นยันล้อนะครับ และยะดอกยางวิ่งอ่ะ เห็นนะ นี่นะครับผม โอเค แล้วก็ก่อนเราไปดูประตูเนี่ยประตูนี่คือ เดี๋ยวประตูเราค่อยดูตอนที่เราดูภายในนะ อันนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด คู่มือก็มีดูคู่มือสิจ๊ะ เปิดอย่างนี้นะครับ คือเท่าที่ดูจากคู่มือเนี่ย คือมันยกทั้งยวงขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวต้องดูกันน่าจะตามรอยต่อตรงนี้แหละ คุณผู้ชม ยกอย่างนี้ได้เลย นี่นะ เห็นนะ มันเปิดทั้งยวงนะ ถ้าคนไหนเห็น ถ้าคนไหนแบบดูเห็นนะ นี่มันเปิดแบบยกขึ้นมาเลยนะครับสุดๆ ดูรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับ มันเล็กนิดเดียว แบตเตอรี่ป่ะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเล็กจังอะ นะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดของตัวช่วงล่างเรียบร้อยเลยนะ นี่ Regera นะครับเห็นเป็นล้อเหมือนรถแข่งเลยเวลาเปิดมาทีนึงอะเห็นแบบกลไกทุกอย่างนะครับมันแพงรู้แล้วทำไมมันคันนี้ Auto Art คันนี้มันถึงแพงกว่า Auto Art ตัวรถรุ่นอื่น คือคันนี้ detail มันดีจริงๆ ยอมรับนะครับ เห็นนะ โอ้โหสุดๆอะยอมรับเลยคันนี้ แล้วก็ประตูนะครับ เปิดได้ ประตูนี่คือ มันปกติแบรนด์อื่นมันเปิดแบบปกติกันใช่ปะแบรนด์นี้จะเปิดไม่ค่อยเหมือนแบรนด์อื่นเท่าไหร่นะครับ คือเราต้องดันกัน นี่ดันเข้าหาตัวนะ แล้วก็ผลักไปเองครับ นี่แล้วก็ขึ้นได้ นี่ คือคันนี้บอกเลยรีวิวภายในง่าย ง่ายเลย บอกเลยนะครับ รีวิวง่ายเลย เพราะว่ามันแค่เปิดอย่างนี้แล้วก็ดันขึ้นนะทำไมคันนี้อันนี้มันเปิดไม่สุดนะอ๋อนี่ไงปื้อนี่เลยนะครับ เปิดอะลืมไปกล้องไม่เห็น นี่อลังการนะ เปิดประตูทีนึง เหมือนคนกำลังยกมืออะ <laughs> นะครับ โอเคแล้วงั้นเรามาดูรายละเอียดภายใน ภายในก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าภายในของ Koenigsegg ตัวนี้ ตรงนี้นะครับ ก็เขียนว่า Regera Koenigsegg นะ เบาะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือตัวภายในของตัวโมเดลรถ ลองมาดูตรงนี้กันเนี่ย ตรงนี้นะครับก็ ตัวของเรือนไมล์ก็อย่างนี้ นะคอนโซลแอร์อะไรอย่างนี้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบปุ่มกดแล้วแบบออโต้นะครับ นี่ภายในนะโหสวยมาก เวลาเลี้ยวล้อเนี่ยพวงมาลัยหมุนตามด้วยนะเห็นนะ นี่ล้อเลี้ยวได้เยอะเนี่ย นี่นะครับเห็นนะ นี่เลี้ยวได้เยอะมากนะพวงมาลัยก็กระดิกได้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ให้มันตรงๆ นี่ นะสำหรับเจ้าโมเดลรถ Koenigsegg คันนี้เนาะ นะครับ ถือว่าดีเหมือนกันนะ <laughs> ถือว่ารายละเอียดทำได้ดีมากนี่ผมให้100เต็ม10เลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดถือว่าแบบ คือลูกเล่นมีเยอะมากนะ เนี่ย อันนี้จะฝืดๆนิดนึงเพราะว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เปิดนะครับ นี่ รายละเอียดนี่คือถือว่าทำได้ดีมากนะ นี่แล้วก็ใส่นะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กติดด้วย ไม่เหมือนบางแบรนด์ที่ต้องเป็นล็อกนะครับ ซึ่งเป็นล็อกนี่มันใส่ยากนะ ไอ้นี่คือจริงๆก็เป็นล็อกแหละ แล้วมันจะมีแม่เหล็กดูดข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ คือแกะง่าย เนี่ยปึ๊บติดเลยนะครับ เนี่ย ติดเลยเนี่ยเขย่าก็ไม่ออกเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ลืม detail อย่างหนึ่งคือคันนี้สามารถ เปิดสปอยเลอร์ได้นะ นี่นะครับ ตื้อนี่คือเปิดได้นะ คือถ้าคนไหนอยากโชว์แบบเปิดก็เปิดอย่างนี้ไปเลยนะครับ หรืออยากปิดก็ปิดไปครับ ซึ่งเดี๋ยวผมโชว์แบบเปิดแล้วกันจะได้แบบ สวยๆเท่ๆนะครับผม โอเค งั้นสำหรับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ละเดี๋ยวผมให้ดูคู่มือด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ซื้อไปและอาจจะหาคู่มือไม่เจอนะครับ นี่ก็ไปอย่างนี้เนาะ นะครับมีด้านเดียวแล้วก็ อีกอันนึงก็ วิธีการไขน็อตนะครับ คือให้มาครบคันนี้ผมชอบมากก็คือแบบ ใส่ใจ detail มากอะนะ แล้วก็แบบติดกระจกคือให้มาครบเหมือนประกอบเลโก้เลยนะ เพราะคันนี้ detail มันเยอะจริงๆ ยอมรับนะครับ ผมไม่เคยซื้อโมเดลมาแล้วก็แบบมีลูกเล่น แบบที่มันอลังการขนาดนี้เนาะ <laughs> สำหรับจะซื้อโมเดลรถมา โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันเนาะแต่ก่อนจบเนี่ย คนไหนอยากให้ผมรีวิวโมเดลรถคันไหนนะ ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลย ถ้าผมเห็นแล้วมันดูแบบนี่คันนี้มันดูน่าซื้อมา ก็จะซื้อมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย see you again next time.